ข่าวสำคัญใครเทรดทองต้องรู้ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ในวันที่ 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2569 กันครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีข่าวที่ต้องจับตามองมากๆนะครับใครที่เทรดใครที่ลงทุนให้ save คลิปเอาไว้เลยครับเพราะข่าวไหนแรงข่าวไหนมีความเสี่ยงเราต้องรู้ก่อนนะครับไปกันในวันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 3 ทุ่ม 45 พบกับข่าว PMI หรือ Purchasing Manager Index ซึ่งเป็นข่าวที่วัดกิจกรรมระดับการจัดซื้อของธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ ว่าง่ายๆนะครับว่าอุตสาหกรรมมีการลงทุนเพิ่มหรือไม่ในช่วงเวลาเดือนที่ผ่านมา โดยค่ากลางจะอยู่ที่ 50 ถ้าตัวเลขมากกว่า 50 แปลว่ามีการจัดซื้อมากกว่าค่ากลาง แต่ถ้าตัวเลขน้อยกว่า 50 แปลว่ามีการจัดซื้อน้อยกว่าค่ากลางนั่นเองสำหรับ 4 ทุ่มนะครับเป็นข่าว Purchasing Manager Index เหมือนเดิมครับแต่มาจากสถาบัน ISM นะครับซึ่งเป็นการสุ่มตัวอย่างแค่ 400 อุตสาหกรรม โดยตัวเลขนี้นะครับก็น่าจะล้อไปกับตัวเลขของตัวข่าวตอน3ทุ่ม45เรามาลองดูข่าวครับว่าวันจันทร์เนี่ยจะมีผลยังไงบ้างต่อตลาดทองคำมาต่อในวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ช่วงเวลา 4 ทุ่มนั่นเองเป็นตำแหน่งการว่างงานเปิดใหม่ ถ้ามีการเปิดตำแหน่งว่างงานมากกว่าคาดการณ์ก็แปลว่าโอกาสที่หน่วยงานธุรกิจเนี่ยอยากจะลงทุนแรงงานเพิ่มมากขึ้นสำหรับข่าวนี้นะครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 7.61 ล้านตำแหน่งเรื่องตำแหน่งงานเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้าง sensitive กับอเมริกานะครับเพราะว่าอเมริกาอยู่ในช่วงที่ตำแหน่งว่างงานค่อนข้างสูงฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ประธานเฟดบอกไว้ต้องมาดูกันว่าตัวเลขการว่างงานเป็นยังไง จะเป็นตัวปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะทำให้เฟดตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยในอนาคตครับสำหรับข่าววันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ 2 ทุ่ม 15 นะครับอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก ADP นะครับเทรดเดอร์ทุกคนจะเรียกติดปากว่า non farm เล็กเหมือนเป็นตัวเลขที่จะสะท้อน non farm ในวันศุกร์นั่นเองจะประกาศทุกวันพุธแรกของเดือน เป็นข่าวที่ดูว่าภาคเอกชนเนี่ยมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นไหมโดยที่ไม่รวมภาคการเกษตรทั้งนี้นะครับข่าวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าข่าว non farm ในวันศุกร์จะออกมาในทิศทางไหนและในช่วง3ทุ่ม45พบกับข่าว Purchasing Manager Index อีกแล้วครับแต่รอบนี้เป็นภาคบริการครับผมข่าว3ทุ่ม45นะครับเป็นการวัดการจัดซื้อเหมือนกันนะครับแต่ในธุรกิจบริการก็เป็นตัวนัยสำคัญที่สะท้อนว่ามีโอกาสที่เศรษฐกิจอเมริกาเริ่มฟื้นขึ้นมาหรือยังและใน4ทุ่มนะครับก็เป็น Purchasing Manager Index ในสถาบัน ISM เหมือนกันแต่ก็เป็นภาคบริการที่ล้อมากับช่วง3ทุ่ม45นั่นเองนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตลาดอาจจะมีโอกาสผันผวนนะครับตั้งแต่3ทุ่มครึ่ง3ทุ่ม45ไปจนหลัง4ทุ่มนะครับเพราะว่าจะมีข่าวมาต่อเนื่องเลยสำหรับวันพฤหัสที่ 5 กุมภาพันธ์2ทุ่มครึ่งนะครับเป็นการยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกตัวเลขนี้จะเป็นตัวที่คาดการณ์ออกมาว่ามีคนมายื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกมากหรือน้อยนะครับโดยตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 209,000 ตำแหน่งนะครับต้องติดตามข่าวว่าในวันนี้การว่างงานครั้งแรกเนี่ยยังสูงหรือไม่มาพบกับวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ก็คือข่าว Non-Farm นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับข่าวจะมาในช่วงเวลา2ทุ่มครึ่งนะครับก่อนที่ตลาดอเมริกาจะเปิดในช่วง3ทุ่มครึ่งนะครับข่าวแรกนะครับก็คือเป็นการประกาศรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงของเดือนมกราคมว่ารายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยมีการเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ 0.3% นะครับถ้ามีการเพิ่มนะครับกำลังจะสะท้อนว่าเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะเติบโตในอนาคตนะครับแต่ถ้าน้อยกว่า 0.3% เนี่ยแปลว่าโอกาสในการทำกำไรหรือเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวครับช่วงเวลา2ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับเป็นข่าวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือที่เราติดปากว่า non farm payroll ซึ่งเป็นตัวเลขการจ้างงานของอุตสาหกรรมธุรกิจบริการต่างๆโดยไม่รวมในภาคการเกษตรโดยเดือนนี้นะครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 66,000 ตำแหน่งตัวเลขนี้จะสะท้อนถึงกำลังซื้อกำลังแรงงานและจะสะท้อนในแง่ของนโยบายการเงินหรือ เศรษฐกิจในอนาคตของอเมริกานะครับและในช่วงเวลาเดียวกัน2ทุ่มครึ่งนะครับก็คือมีข่าวอัตราการว่างงานโดยตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 4.5% สำหรับเทรดเดอร์ที่จะเทรดในสัปดาห์นี้ผมบอกเลยว่าข่าวเนี่ยมีแรงทุกวันฉะนั้นใครก็ตามที่ยังมีออเดอร์หรือมี position ใกล้ราคาก่อนที่ข่าวจะออกนะครับผมแนะนำให้ปิด position เพื่อการ slippage หรือการความเสียหายจากพอร์ตที่เราไม่ต้องการ และข่าวทั้งหลายจะเป็นข่าวที่เพิ่มสภาพคล่องให้ตลาดฉะนั้นมีโอกาสที่จะทำกำไรได้เร็ว อยากให้ทุกคน manage ความเสี่ยงให้ดี และรอให้ข่าวกำหนดทิศทางให้เสร็จแล้วเราค่อยเทรดตามใครที่เป็นเทรดเดอร์หรือต้องการจะเทรดไม่ว่าจะเป็นทองคู่เงินหรือคริปโตกด save คลิปไว้ครับจะช่วยให้คุณเข้าใจข่าวและป้องกันความเสี่ยง และใครที่อยากจะเทรดข่าวไปพร้อมกับพวกเราสามารถทักหาแอดมินได้ทุกช่องทางเลยครับ